สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับแทนคนเดิมในช่องTORTAEN Channel นะครับ วันนี้แทนจะมาสอนทำ กุ้งแช่ซีอิ๊วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องทำน้ำซีอิ๊วก่อน น้ำแช่ก่อนนะครับ น้ำดองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่า1ถ้วย แล้วก็อันนี้จะเป็นซีอิ๊วขาวของเรานั่นเอง ตาเด็กอ้วนๆ แล้วก็อันนี้จะเป็น น้ำกระเทียมดองนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น น้ำตาลปี๊บครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเราเปิดไฟก่อนนะครับ เราจะใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ไม่แรงมาก เราใช้ไฟอ่อนแล้วก็ อ่ะเราเริ่มเทน้ำลงไปเลยนะครับ น้ำเปล่านะครับ เทน้ำลงไป น้ำซีอิ๊วขาวนะครับ เทลงไปเลย นี่ครับ ก็จะมี แล้วก็ตามด้วยกระเทียมดอง โอเค เดี๋ยวเราต้องรอให้น้ำเดือดได้ที่สักพักก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ตอนนี้น้ำเดือดได้ที่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวแทนเอาน้ำตาลปี๊บลงไปเนี่ยครับ ตักลงไปเลยครับ เนี่ยครับ เทลงไป เดี๋ยว ค่อยๆคน คนนะครับ เดี๋ยวเราให้น้ำมันเดือดแล้วเราค่อยเอาไปพักนะครับ นี่จะเป็นวิธีการละเตรียมกุ้งของเรานะครับ เราก็เอากุ้งมาล้างก่อน พอล้างได้ที่ ตัดหัวกุ้งทิ้งไปก่อนนะครับ ตัดหัวกุ้งออก นะครับ เราใช้กรรไกร ตัดเข้าไปเลยครับ แล้วเราก็แกะ แล้วเราก็แกะเปลือกออกเลยนะครับ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะคะว่าจะผ่าหลังไม่ผ่าหลัง แต่สำหรับแทนแล้วแทนจะผ่าหลังนะครับ ผ่าหลังก็คือผ่าเอาใยกุ้งนะครับ เอาเส้นดำๆของกุ้งออก การผ่าหลังตรงนี้ครับ เราจะมาดู เส้นดำๆอ่ะตัวนี้ไม่มีนะครับ ดู มันจะอยู่ ข้างล่างนะครับ ท้องมัน ท้องกุ้ง เดี๋ยวเราใช้กรรไกรในการตัด หรือใครจะใช้ไม้จิ้มฟันก็ได้นะครับ จิ้มให้มันออกแล้วก็ ดึงออกเลย มันก็จะดึงออกเนี่ยครับ เนี่ย ก็จะดึงออก แล้วเราก็เอากุ้งไปพักไว้ ในภาชนะอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆ เนี่ยครับ เราก็แกะ โอเค เนี่ยนะครับ แล้วเราก็ผ่าหลัง ไม่ต้องลึกมากนะครับ นี่นะครับ เส้นเนี่ย ตัวนี้จะมีเส้นดำๆอยู่ข้างหลังด้วย เนี่ยครับ เราก็ดึงเลย นะครับ มันก็จะออกมาเนี่ย ตัวเนี้ย ที่ท้องตรงเนี้ย เนี่ย ถ้าเกิดใครเอาไม้จิ้มฟันนะครับ มาจิ้มตรงท้องมันนะครับ มันก็จะดึงได้เนี่ยครับ มันก็จะดึงออก แล้วเราก็มาพักไว้ โอเค ตอนนี้นะครับ เราก็ได้เตรียมกุ้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะล้างด้วยน้ำโซดาอีกหนึ่งรอบนะครับ น้ำโซดาที่แช่เย็นๆเลยนะครับ เจี๊ยบๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราล้าง แล้วเราใส่ น้ำไปด้วย เราล้าง เห็นไหมครับ ตัวกุ้งก็จะ มีแตกออกมาแล้ว โอเค เราก็เทออก เดี๋ยวเราล้างอีกรอบหนึ่งนะครับ ลองล้างสองรอบ เนี่ยครับ นะครับ ตัวโซดาจะทำให้กุ้ง เด้งนะครับ แต่ถ้าใครมีแป้งก็คือใส่แป้ง มันได้เลยนะครับ ก็จะทำให้กุ้งเด้งเหมือนกัน โอเคครับ เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็พักไว้ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเรารอน้ำซีอิ๊วดองให้มัน หายร้อนก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาใส่กล่อง โอเคครับ น้ำ ซีอิ๊วดองของเราก็เย็นแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอามาราดกุ้ง แล้วก็เดี๋ยวจะตามด้วยพริกกระเทียมที่เราหั่นไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองราดเลยนะครับทุกคน ราดลงไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพรุ่งนี้รสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะลอง พอครบพรุ่งนี้ แต่เดี๋ยวต้องรอพรุ่งนี้พอได้ที่เดี๋ยวผมจะมาถ่ายทุกคนดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง อันนี้จะเป็นสูตรของแทนเองนะครับผม นี่นะครับ ใส่พอให้มัน ท่วมกุ้งนะครับ ใส่เข้าไปเลย โอเค ตอนนี้ก็คือท่วมแล้ว แล้วเราก็ใส่พริกกับกระเทียมเข้าไป นี่ครับ ใส่เข้าไปเลย โอเค เราใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็จะปิดฝา แล้วเราก็แช่ตู้เย็น โอ้โห นี่นะครับ กุ้งของเราที่เราเอาแช่ไว้1คืน พร้อมที่จะรับประทานแล้วนะครับ กุ้งดองซีอิ๊ว เป็นไงครับ ทุกคนน่ากินไหมครับ ยังไงทุกคนก็ดูวิธีแล้วก็ลองไปทำที่บ้านกินกันดูนะครับ ในช่วงโควิดที่เราไม่ค่อยได้ออกไปไหนกัน ยังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตามคลิปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ